สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ดีใจมากเลย เราได้รับพัสดุ จาก น้องตั้มช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะจ๊ะ น้องตั้มก็ส่งอะไรมาให้รู้ป่ะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดู จะมีน้ำหมักปลานะ แล้วก็ มูลไก่หมัก นี่ ซึ่งเราไม่เคยใช้เลยนะ เนี่ย ดีใจมากเลยน้องตั้มบอกจะส่งไอ้นี่มาให้ตอนที่โทรมาหาเรา บอกว่าจะส่งน้ำหมักปลามา โอ้ยดีใจมากเลยน้องตั้มโทรมา ใครสนใจนะไปตามดูที่ช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะ น้องตั้มเขามีความรู้ทางด้านการเกษตรนะจ๊ะเพราะเขาจบเกษตรมาโดยตรง นี่แหละ ที่เราอยากจะให้ทุกคนไปติดตามเพราะว่าน้องตั้มเขาจบเกษตรมาโดยเฉพาะเลย แล้วเขาทำเกี่ยวกับขายต้นไม้นี่ประมาณ10 ปีแหละ10 กว่าปีแล้วนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ น้องตั้มเขาเสนอคลิปอะไรออกมาก็แล้วแต่ ไปดูและทำตามเชื่อถือได้ด้วยน้องตั้มเขาขายพวกนี้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็ไปอบรม เป็นวิทยากรทางด้านเกี่ยวกับ การทำปุ๋ยน้ำหมักปลาการทำเกษตรต่างๆตามไปดูได้ แล้วก็อยากให้ตามอีกช่องหนึ่ง ช่องของ น้องปอนน่ะ ช่อง Farming Thailand นะไปดูน้องปอนนี่ <laughs> น่ารักดีทำคลิปไปซึ่งเราคิดว่าหลายคนน่าจะแบบว่า เหมือนเรานะ คือดูน้องปอนน่ะทำคลิปไปอ่ะแล้วจะแบบดูไปยิ้มไป <laughs> น้องปอนก็น่ารักดี คือติดตามช่องเกษตรทุกช่องไปแหละทุกคนอ่ะคือมันจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบใช่ไหมแต่เราเนี่ยเป็นคนรักการเกษตรเพราะฉะนั้น ทุกช่องที่เกี่ยวกับการเกษตรหรือปลูกผักเราชอบหมดอ่ะ <laughs> ชอบดู หลายช่องให้ความรู้ช่องเล็กช่องใหญ่อะไรเงี้ยคือเขาแชร์ต่อๆกันมาเงี้ยบางครั้งเราไม่ได้ติดตามช่องนั้นตลอดใช่ป่ะแต่บังเอิญเนี่ยช่องที่เราติดตามตลอดเนี่ยเขาไปดูช่องนั้นมาแล้วก็เอามาแชร์ความรู้กันดัง มันทำให้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองทดสอบทดลอง น้ำหมักปลาก่อน ซึ่งอัตราการใช้เนี่ย ย้อนคลิปไปดูช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ได้เลย อุ้ย นี่เราก็เตรียมน้ำมา10 ลิตรเดี๋ยวเราจะลองใช้อะไรป่ะใช้กับพวกกิ่งมะนาวนะ กิ่งมะนาวที่เราปักชำ แล้วติดรากทั้งหมดเราก็เอามาเนี่ยลงกระถางหมดแล้ว เห็นไหม เอาลงกระถางหมดแล้วทีนี้เราจะใช้ ทั้งหมดกี่กระถาง1 2 3 4 5 6 7มะนาว7ต้นเนี่ย7กิ่งเนี่ยเราจะไม่ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วแต่กระถางพวกนี้เราหมักด้วยน้ำหมักจากเศษอาหารไว้นะ แต่ไม่เป็นไร เราจะลองทดลองใช้น้ำหมัก ของน้องตั้มเนี่ยแหละอย่างเดียวเลย ควบคู่ไปกับตัวนี้เลย นี่ เราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่า เห็นไหมถ้าใครเข้าไปติดตามช่องน้องตั้มนะจะเห็นเลยว่าพืชผักของเขางามมากเลย คือปลูกอะไรก็งาม จริงๆแล้วสังเกตไม่ค่อยได้ใช้อย่างอื่นหรอกใช้พวกน้ำหมักเนี่ยน้ำหมักตาเนี่ย งามมากเลยแบบงามจริงๆเลย เดี๋ยว วันนี้เราก็ จะพาดูสวนดีไหม พาดูดีไหม งานเราก็เยอะเยอะนะ งานบ้านเราตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้ว คือสาเหตุที่งานบ้านเพิ่มมากขึ้นก็เพราะว่า เราต้องตื่นมาทำกับข้าวให้แม่ไง เพราะว่าแม่มีอาการยังมึนๆงงๆอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวให้เราแล้ว เราตื่นมาทำให้แม่เอง บางทีแม่ก็พอหายมึนก็จะลุกมาทำได้บ้างแต่สักพักก็ต้อง เข้าห้องนอน พยายามหานู่นหานี่ให้แม่กินก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็เป็นอีกเป็นหายๆเนี่ยอาการมึนๆงงๆโซเดียมในเลือดต่ำที่หมอเขาวินิจฉัยนะ คือตรวจกันอย่างละเอียดแล้วก็ยัง ไม่หมอก็พยายามให้แม่กินข้าวเยอะๆพอกินเยอะมาก แม่ก็น้ำหนักขึ้นอีกเดี๋ยวก็เจ็บหัวเข่าอีก ไม่มีอะไรที่มันไอ้นั่นเลย แต่ คือแม่76นะแต่เราก็มั่นใจว่า สามารถทำให้แม่กลับมาแบบไม่มีอาการมึนๆงงๆได้เดี๋ยวรอก่อน รอ เก็บเงินเราจะซื้อสมุนไพร ราคาดีๆให้แม่กินซะหน่อย ช่วยฝากดูโฆษณาให้เราด้วยนะ <laughs> ฝากเรื่องนี้เลยพอเปิดคลิปแล้วปุ๊บ ดูโฆษณาเราให้จบตลอดคลิปนะ <laughs> อย่ากดข้ามโฆษณานะจ๊ะ <laughs> ฝากด้วยฝากไอ้ตัวนี้ด้วยจ้ะฝากไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ฝากเอาไปเลี้ยงด้วย มอคค่า <laughs> อันนี้เรายังไม่เคยใช้ สักอย่างเดียว ขอบคุณน้องตั้มมากๆเลย ที่ส่งมาให้ ติดตามช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ได้ความรู้ด้วย เรื่องอะไรที่ไม่ได้รู้ก็รู้จากขนาดเราแบบเราไม่ได้จบเกษตรเหมือนน้องตั้มใช่ป่ะ เราก็ศึกษาค้นคว้าหาช่องนู้นช่องนี้ทำปุ๋ยน้ำหมักของเราต่างๆสารพัดน้ำหมักของเราเราก็เห็นว่า คือต้นไม้เราก็เขียวดีนะ เขียว สาเหตุที่มันเขียวเพราะว่าเราขยันใส่ไง3 วันครั้ง7 วันครั้งเราก็ ขยันใส่ ต้นไม้ที่ไม่ได้ดูแลนะ ถ้า ไม่ค่อยมีใครสนใจดูแลมันก็จะเหี่ยวๆเฉาๆอ่ะ ดูแกรนๆใบเหลืองๆอะไรเงี้ยเราต้องดูแลเขาอ่ะ ไปละ เดี๋ยวเราจะ ใช้ ปุ๋ยน้ำหมักปลาของน้องตั้ม มันมีสูตรอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวลองดูลองเลยนะลองสักขวด ขวดนี้ พี่ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่ เห็นเขียนว่า อุ้ย คัดสายพันธุ์1 ขวด มีพร้อมใช้3 ขวดแต่ พร้อมใช้ก็คือตัวนี้แหละ ตัวนี้ ที่บอก3แต่ให้มา4เนี่ย <laughs> น่ารักที่สุด ไอตัวนี้คือคัดสายพันธุ์นะ คัดสายพันธุ์ ขยายต่อเหรอหรือไงพี่ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เข้าไปหาน้องตั้มเอง เดี๋ยวไปดูย้อนดูคลิป YouTube ของน้องตั้มได้ เอาเลยเอาลองนี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่หากล่องมาใส่ เนี่ย เอาน้ำ10 ลิตร เตรียมน้ำ10 ลิตรนะ แกะมาอย่างนั่น ซีลมาด้วย เทปพันสายไฟอย่างดี อันนี้เขาเรียก เทปพันสายไฟ หลายคนอาจจะไม่รู้จัก กันช็อตไม่ใช่กันช็อต <laughs> นี่เดี๋ยวนะ ยาวก่อนเขย่า ไม่รู้อัตราส่วนใส่ไปก่อนแต่คาดว่าใส่นิดเดียว โอ้มีแก๊ส เอาละเอานะ แค่นี้พอ กลิ่นดีเดี๋ยวดมก่อน <laughs> กลิ่นดี <laughs> ไม่เหม็นนะ หามาคนหน่อยด้วย เดี๋ยวหามาคนกันนะ นี่แหละเอาไม้ คน เดี๋ยวจะลองดู3 วันครั้ง7 วันครั้ง เดี๋ยวดู จะไม่ใช้อย่างอื่นเลยนะ เดี๋ยวใช้น้ำหมัก ปลาของน้องตั้มนี่แหละ น้องตั้มก็มีเพจอะไรเงี้ยติดตามเข้าไปได้คือกดเข้าไปที่ช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ก็จะสามารถตามไปที่เพจแล้วก็ไลน์น้องตั้มได้ เป็นช่องทางการติดต่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนซื้อขาย ได้หมดเลยทุกอย่างนะจ๊ะ เอาแหละ <laughs> เนี่ยรอลุ้น อุ้ยดีใจ ดีใจตั้งแต่น้องตั้มโทรมาแล้ว เพราะ พี่เป็นคนที่ อยากได้อะไรแต่ไม่เคยขอนะ จริงๆ ไม่เคยเอ่ยปากขอใครเลยในกลุ่มปลูกผักอ่ะจะรู้ดีนะใช่ไหม กลุ่มปลูกผักทุกกลุ่มเพจที่เราเข้าไปเนี่ยจะรู้ดีว่าเราไม่เคยขอ ใครใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยขอเมล็ดพันธุ์ที่เขาแจก ไม่เคยไปขอนู่นนี่นี่นั่นของใครไม่เคยไปขออะไรใครๆใดๆทุกช่องเราไม่เคยเอ่ยปากขอเลย แล้วก็ไม่เคยที่จะ เอา ต้นไม้ ไปลงที่เพจทุกเพจเลยเราเกรงใจไม่ใช่เราเกรงใจหรอกคือเรา ตอบคอมเมนต์อะไรเพื่อนๆจะช้าเพราะเรา ทำแต่ YouTube บอกตรง เรามุ่งมั่นทำช่อง YouTube อย่างเดียวเลยอะ เพราะว่า เราต้องการเงินไง ต้องการเงินต้องการมีรายได้ ทำไปเรื่อยๆ คือสักเดือนละ 5,000 เราก็ดีใจแล้วยังไงก็มากกว่าเงินชราเดือนละ600เนาะ <laughs> อีกสักกี่ปีอีกสัก6 ปีเราก็60จากระยะถ้าเรายังมีแรงขยันทำช่อง YouTube อยู่มันก็ไม่ได้เงินแค่ประมาณ 3-4-5 พันนะเราก็มั่นใจว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ต่อเดือนไงเข้าใจป่ะเรามีแรงตอนนี้เราก็ยัง ต้องการที่จะสร้างช่อง YouTube ให้ผ่านกฎอีกหลายช่อง เราพูดกันตรงๆเลยที่เราทำช่อง YouTube เพื่อต้องการเปิดสร้างรายได้นะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องขยันทำงานเนี่ย ทุกวันเลย มีคนบอก <laughs> เราคือหลายคนเดี๋ยวเราจะเล่าอีกเรื่องนึง บางคนเขาต้องการดูช่องเราต้องการหาความรู้ใช่ไหม แล้วบังเอิญเราเป็นคนที่ชอบพูดเกี่ยวกับเรื่อง ประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube แล้วเราก็จะสอนไปด้วยในคลิปเดียวกันนั่นแหละ เวลาเราพูดไปเราก็จะสอนจะแทรกอยู่ตลอดเวลาเลยว่าอยากให้เพื่อนๆที่รักการปลูกผักนะ มาทำช่อง YouTube อนาคตอาจจะมีรายได้ก็ได้ใช่ไหมเราก็จะแบบสอนแทรกนู่นนี่นั่นแนะนำอะไรต่ออะไรในคลิปไงเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูเขาก็จะว่าเราพูดมากพูดมากจริงๆเลย อยากจะต้องการดูนู่นดูนี่ แต่ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยส่วนมากเราจะพูดต้นคลิปไงใช่ป่ะเวลาเราถ่ายคลิปอ่ะ เราก็ขึ้นหัวข้ออะไรก็แล้วแต่เราก็จะ พูดเนื้อหาในต้นคลิป แล้วพอหลังจากนั้น พอเวลาผ่านไปเนี่ย เราจะแทรกเรื่องความรู้ให้กับเพื่อนๆที่คิดจะทำช่อง YouTube หรือเพื่อนใหม่ๆที่เขารักการปลูกผักที่มาติดตามเราเราก็แนะนำสนับสนุนให้พวกเขาทำช่องไง เราก็จะชอบแบบว่าเวลาจะถ่ายคลิปให้ถ่ายแนวนี้นะให้ถ่ายแนวนี้นะอย่าถ่ายแนวตั้ง เพราะถ้าถ่ายแนวตั้งเนี่ย คนที่ดูใน iPad ดูในโน้ตบุ๊กมันจะเห็นเป็นจอแคบ การแสดงผลน่ะมันจะเป็นจอแคบ แต่อย่างโทรศัพท์เนี่ยมันได้แค่นี้แหละ การแสดงผลมันได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ชอบไงไม่ชอบดูช่องเราเราก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไปดูช่องที่อื่นๆได้ที่เขา มีความรู้ให้ความรู้อย่างเน้นๆอะไรแบบเนี้ยแต่ของเราจะแทรกความรู้ให้กับเพื่อนๆใหม่ๆไง คือเราอยากจะให้เขาทำคลิปออกมาครั้งแรกให้ดี คือเราทำไม่ดีในครั้งแรกเราก็อยากจะมาบอกมาเตือนว่าอย่าทำแบบนั้นอะไรแบบเนี้ย คือทำให้ดี ไหนๆจะทำช่อง YouTube แล้วก็ทำให้ดีแก้ไขปรับปรุงอะไรที่ไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงได้นะ อ้ายมีคนเห่า ไปแล้ว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะต้องตั้ม เดี๋ยวพี่ ศึกษาหาความรู้ขยาย เดี๋ยวจะลองขยายดู <laughs> ไปแล้ว แค่นี้นะ